สวัสดีครับ ชื่อเต้ครับ รับบทเป็นป่องในไทบ้านเดอะซีรีส์ฮะ
กูสร้างมึง สร้างมึง สร้างมึง กูสร้างมึง กูสร้างมึง สร้างมึง
รู้สึกยังไงกับการมาเวิร์กช็อปในครั้งนี้ครับ
รู้สึกฮะ ไม่ได้อะไรเลย
เข้าใจถึงตัวละครที่เล่นมากน้อยแค่ไหน
ก็ละเอียดในระดับหนึ่งครับ
อ้าม นี่ ซื้อกาแฟมาฝากของโปรด
ใครใช้ให้มา
เดี๋ยวนะ เราซื้อกาแฟมาฝาก ของโปรดป่องไง
นี่ใครใช้ให้มาเนี่ย
มาเอง
กลับได้แล้ว แถวนี้ไม่มีควายให้หรอก
พี่หนูตอบไม่เป็นว่ะแรงอ่ะ
สนุกครับมาดู